Endgame ศึกสุดท้ายหรือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของโคนันกับองค์กรชุดดำที่ทุกคนก็ต่างเฝ้ารอให้วันนั้นมันมาถึงสักทีหลังจากที่พวกเขาก็ต่างไล่ล่ากันไปมาใช้เวลายาวนานถึงสามสิบปีทุกคนก็น่าจะเคยคิดกันเล่นๆใช่ไหมครับถ้าเกิดวันนั้นมันมาถึงเนี่ยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกโคนันกับองค์กรชุดดำมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับวันนี้ก็เลยกะจะมาลอง list รายชื่อคนที่มีโอกาสเข้าร่วมในศึกสุดท้ายทั้งทางของฝั่งโคนันกับฝั่งองค์กรชุดดำด้วยกันครับว่าพวกเขาทั้งสองทีมเนี่ยจะมีใครอยู่ทีมไหนกันบ้างเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็เหมือนรวมทีมอเวนเจอร์เพื่อไปต่อสู้กับธานอสนั่นแหละครับแล้วถ้ารวมทีมเสร็จแล้วฝั่งไหนจะได้เปรียบกว่ากันคิดซะว่ามามาโนพูดคุยกันสนุกๆขำๆแล้วกันครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันเลย อันดับแรกไปที่ฝั่งองค์กรชุดดำก่อนแล้วกันครับคนแรกที่เรารู้จักกันดีเห็นหน้าเขามาตั้งแต่ตอนแรกของโคนันลูกพี่ยินนั่นเองครับเขาเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ขององค์กรชุดดำไปแล้วครับคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่บอสขององค์กรไม่ใช่แม้แต่เบอร์สองขององค์กรด้วยซ้ำแต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าการมีอยู่ของลูกพี่ยินเนี่ยทั้ง character ความดุความโหดของเขามันสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรชุดดำให้ดูดุดันน่ากลัวสมกับเป็นองค์กรของตัวร้ายจริงๆครับเพราะฉะนั้นศึกสุดท้ายจะไม่มีลูกพี่ยินก็ไม่ได้ครับมีลูกพี่ยินแล้วก็จะต้องมีวอดก้าครับเป็นถึงมือขวาของลูกพี่ยินยินไปไหนก็จะต้องมีวอดก้าขับรถไปให้สองคนนี้คงไปแบบแพ็คคู่หนึ่งแถมหนึ่งคู่หูแชมพูครีมนวดอย่างแน่นอนครับกรกับเคียนติคู่หูมือ sniper ประจำองค์กรก็คงไม่พ้นครับต้องไปเป็นกำลังหลักทั้งเรื่องการต่อสู้หรือการลอบสังหารเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละครับถือว่าเป็นอีกสองคนประจำองค์กรชุดดำที่ยังไงก็ต้องมาครับเบลมอสคนโปรดของท่านผู้นั้นกำลังหลักสำคัญอีกคนหนึ่งขององค์กรที่มาพร้อมกับทักษะการปลอมตัวเพื่อลวงข้อมูลของฝั่งตรงข้ามถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทางฝั่งโคนันรับมือยากเลยนะครับถึงแม้ว่าจะรู้เรื่องการมีอยู่ของทักษะการปลอมตัวของเจ๊แก่ที่มันโคตรจะเนียนแต่มันก็ยากอยู่ดีครับที่ทุกคนจะสามารถรับมือกับมันได้ต่อมาเป็นฝั่งสายลับบ้างด้วยกันครับคีกับเบอร์เบิลคนหนึ่งก็มาจากฝั่งตำรวจคนหนึ่งก็มาจาก ซี ไอ เอ เอาจริงๆครับสองคนนี้เนี่ยถ้าศึกสุดท้ายมันมาถึงจริงๆก็ยังไม่รู้นะครับว่าสองคนนี้เขาจะแฝงตัวเป็นสายจนหยดสุดท้ายเลยหรือเปล่าหรืออาจจะออกมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็ไปอยู่กับฝั่งโคนันแล้วก็ได้แต่เอาจริงเนี่ยผมว่าพวกเขาน่าจะอยู่ในองค์กรจนหยดสุดท้ายนั่นแหละครับเพื่อรีดข้อมูลจากฝั่งนั้นมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ส่งกลับไปให้ทางฝั่งโคนันแต่ถามว่า move แบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงไหมต้องบอกเลยว่าโคตรเสี่ยงเลยครับแต่มันก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วแหละฝั่งภาคสนามไปแล้วไปดูมันสมองขององค์กรชุดดำกันบ้างดีกว่าครับรัมเบอร์สองขององค์กรคนสนิทของท่านผู้นั้นความฉลาดของรัมเนี่ยอยู่ในระดับที่คุโดยูสกุคนที่ได้ชื่อว่าฉลาดที่สุดในเรื่องอยากให้การยอมรับเลยครับว่าการเจอกับรัมเนี่ยมันตึงมือเลยไหนจะมีเรื่องทักษะการปลอมตัวของเขาอีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอันตรายเลยก็ได้ครับลูกน้องมาแล้วเบอร์สองมาแล้วคนโปรดก็มาแล้ว จะไม่มีบอสก็ไม่ได้ครับคาราซึมะเรนยะถึงแม้ว่าจะเป็นถึงบอสแต่ก็ยังไม่ได้โชว์อะไรออกมาให้คนดูเห็นสักเท่าไหร่ครับแต่การที่เขาสามารถควบคุมองค์กรที่เต็มไปด้วยคนชั่วร้ายแบบนี้ได้เนี่ยจะด้วยอำนาจที่เขามีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่ากลัวครับแล้วก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีบทบาทอะไรบ้างในศึกสุดท้ายของโคนันผมคิดว่าฝั่งองค์กรก็น่าจะประมาณนี้ครับถ้ามันไม่มีตัวละครอะไรออกมาอีกในอนาคตนะไปดูฝั่งพระเอกของเรากันบ้างดีกว่าครับฝั่งพระเอกเนี่ยมีอะไรให้พูดเยอะเลยครับผมจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันกลุ่มคนที่จะต้องเข้าร่วมอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเกี่ยวข้องโดยตรงกับพวกองค์กรกับอีกกลุ่มเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พวกเขาอาจจะเกี่ยวข้องทางอ้อมกับองค์กรไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับตรงนี้เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับคลิปตัวละครที่อาจจะตายในโคนันที่ผมเคยทำไว้แล้วแต่มันก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวครับไปที่กลุ่มแรกก่อนเลยแล้วกันกลุ่มคนที่พวกเขาจะต้องเข้าร่วมในศึกสุดท้ายของโคนันอย่างแน่นอนคนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้ครับจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดคุโรชินิจินักสืบม.ปลายที่โดนยินกอกยาอะโปท็อกซิน สี่แปดหกเก้า จนตัวหดเล็กลงกลายเป็นโคนันแล้วก็เริ่มต้นไล่ล่าพวกชายชุดดำมาเป็นเวลาสามสิบกว่าปีแล้วครับคือโคตรนานแต่ในเรื่องเนี่ยไม่กี่เดือนนะถัดมาก็คือด็อกเตอร์อากาสะครับเขาเป็นคนแรกที่รู้ตัวจริงของโคนันว่าคือชินิจิก่อนที่โคนันจะมีคู่หูซิลเวอร์บูลเลตอย่างคุณอากาอิในปัจจุบันออกตามล่าองค์กรด้วยกันเนี่ยย้อนกลับไปปีแรกๆก็มีแต่ด็อกเตอร์อากาสะนี่เลยครับที่คอยช่วยเหลือโคนันอยู่เสมอทั้งลงสนามด้วยกันก็บ่อยให้คำปรึกษาชี้นำแนวทางสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์ถ้าไม่มีด็อกเตอร์เนี่ยแย่แน่นอนครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีหลายคนที่คอย support โคนันแทนด็อกเตอร์แล้วแต่ถ้าหากโคนันมีเรื่องต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรด็อกเตอร์ก็พร้อมแน่นอนครับที่จะเข้าศึกครั้งนี้คนถัดมาก็คือไฮบาระไอมิยาโนชิโฮะหรือเชอร์รี่คนทรยศขององค์กรครับถึงแม้ว่าในช่วงแรกไฮบาระจะห้ามแล้วห้ามอีกห้ามไม่ให้โคนันไปยุ่งเกี่ยวกับองค์กรแต่ตอนนี้กับตอนนั้นเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยนะครับโคนันเขาไม่ได้สู้ด้วยตัวคนเดียวอีกแล้วมีคนอื่นอีกเยอะเลยครับถึงเจ้าตัวแกจะบอกว่าไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่สุดท้ายไฮบาระก็ไปมีเอี่ยวทุกครั้งครับและแน่นอนว่าถ้าศึกสุดท้ายมาถึงเนี่ยยังไงก็ต้องมีตัวแปรสำคัญอย่างไฮบาระครับเพราะเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยอยู่ในองค์กรมาก่อนยังไงก็ต้องไปช่วยโคนันครับยูสกุและยูกิโกะพ่อและแม่ของชินิจิถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆเขาอาจจะไม่ได้มีบทบาทเท่ากับด็อกเตอร์ในการช่วยเหลือโคนันแต่ในปีปัจจุบันเรียกได้ว่าเข้ามาช่วยเหลือแบบเต็มตัวแล้วแหละครับยูสกุก็เข้ามาเป็นมันสมองหลักอีกหนึ่งคนที่ให้คำปรึกษากับพวก เอฟ บี ไอ กับ skill การปลอมตัวของยูกิโกะที่ก็ทำให้ทางฝั่งพระเอกมีชั้นเชิงในการต่อสู้กับพวกองค์กรมากขึ้นต่อมาก็คือ เอฟ บี ไอ ครับ อีกหน่วยงานหนึ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการตามล่าองค์กรชุดดำ เจ้าหน้าที่เจมส์แบล็ก โจดี้สตาร์ลิง เจ้าหน้าที่คาเมล หรืออากาอิชูอิจิ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคนอื่นๆใน เอฟ บี ไอ ครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนรวมทีมอเวนเจอร์ไปต่อสู้กับตัวร้ายอย่างธานอส จะขาด เอฟ บี ไอ พวกนี้ไปไม่ได้เด็ดขาดครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองกำลังที่สำคัญมากๆในการต่อกรกับองค์กรครับ โดยเฉพาะคุณอากาอิเนี่ยสำคัญสุดๆ ต่อมาไปที่สองแม่ลูกเซรากับแมรี่กันบ้างครับพวกเขาทั้งสองคนถือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรชุดดำโดยตรงเหมือนกัน อากาอิซึโตมุ พ่อของเซราที่หายตัวไป แมรี่ก็ถูกเบลมอนต์กอกยาอะโปท็อกซิน สี่แแปดหกเก้า ให้ถึงแม้ว่าจะยังไม่เห็นพวกเขาต่อสู้กับองค์กรแบบจะๆเต็มๆตาแต่บอกเลยว่า skill ที่สองแม่ลูกนี้มีเนี่ยช่วยพวกโคนันได้เยอะมากๆแน่นอนครับเซราก็ฉลาดต่อสู้ก็ได้แมรี่คนแม่ก็เหมือนกันครับขนาดตัวหดเล็กลงโดน nerf ขนาดนี้ skill ต่อสู้เจ๊แกยังโคตรโหดครับน่าจะตัว top ๆเลยเลยครับถ้าไม่นับตัว bug คนนั้นนะนะต่อมาก็คือรันครับรันเนี่ยผมลังเลเหมือนกันครับว่าจะใส่ไว้ในกลุ่มที่เข้าร่วมแน่ๆหรือจะมีโอกาสเข้าร่วมดีแต่สุดท้ายก็ขอเอาไว้กลุ่มนี้ด้วยกันครับรันเป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามจะเอาตัวเองเข้ามามีเอี่ยวกับเรื่องนี้เสมอครับแม้ว่าชินิจิจะกันรันออกจากเรื่องนี้ยังไงแต่ทำยังไงได้ครับ sense ของรันมันแรงมากๆเขามักจะรับรู้ถึงอันตรายได้เสมอครับแล้วก็พร้อมกระโจนไปที่สนามรบเพื่อปกป้องทุกคนเหมือนตอนคดีเดือนเพ็ญที่ไปช่วยไฮบาระกับตอน The Movie ยี่สิบหก ที่ไปสู้กับปิงก้านั่นแหละครับผมคิดว่าถ้าศึกสุดท้ายมันมาถึงจริงๆรันก็จะต้องเข้าร่วมมันแน่ๆครับถึงแม้ว่าชินิจิจะไม่ได้ขอแล้วก็จะไม่อยากให้เขาเข้าร่วมขนาดไหนก็ตามต่อมาเป็นคุณครูประถมวากาสะลูมิกับผู้กำกับคุโรดะครับสองคนนี้เนี่ยก็เป็นอีกคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับองค์กรชุดดำครับในคดีฮาเนดะโคจิเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนตรงนี้เนี่ยไม่อยาก spoil ทุกคนนะครับเพราะอนิเมะมันก็ยังไม่มาถึงแต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือมันกำลังจะ on air เร็วๆนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตอนยาวที่สำคัญกับเนื้อเรื่องหลักมากๆพวกนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่มีโอกาสสูงที่จะเข้าร่วมทีมที่จะไปปะทะกับองค์กรชุดดำครับผมคิดว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ครับถัดมาไปดูฝั่งคนที่มีโอกาสเข้าร่วมอยู่บ้างแต่ไม่ได้การันตีเหมือนกลุ่มเมื่อกี้แล้วกันครับพวกแรกก็คือพวกตำรวจนั่นเองอย่างสารวัตรเมงูเระผู้หมวดซาโต้ผู้หมวดทาคางิแบบนี้เนี่ยผมว่าพวกเขามีโอกาสอยู่นะครับแต่ผมว่าน้อยนะถ้าอ้างอิงจากตอนที่โคนันกะจะให้ผู้หมวดทาคางิตามหาว่าเจ้าของเมลตัวจริงของบอสองค์กรชุดดำเป็นใครแต่ก็โดนไฮบาระห้ามไว้ครับแล้วก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผู้หมวดทาคางิจะต้องตายแน่ๆเพราะถูกองค์กรเก็บผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นตำรวจปกติที่เราเห็นหน้าเขาอยู่เป็นประจำอย่างผู้หมวดทาคางิหรือผู้หมวดซาโต้อะไรแบบนี้เนี่ยผมว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เข้าร่วมนะครับแต่มันก็มีตำรวจบางคนที่เกี่ยวข้องอยู่เล็กน้อยครับก็คือสารวัตรโมโรฟุชิทากาอากิกับสารวัตรยามามูระด้วยทุกคนอาจจะลืมกันไปใช่ไหมครับว่าสองคนนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับองค์กรชุดดำยังไงพวกเขาไม่เกี่ยวข้องโดยตรงแต่โคเมเนี่ยเขามีน้องชายครับซึ่งน้องชายเขาก็คือโมโรฟุชิฮิโรมิสึหรือว่าสกอตเพื่อนของคุณอามุโร่ที่ปลอมตัวเข้าไปในองค์กรชุดดำจนสุดท้ายก็ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองและใช่ครับสารวัตรติงตองยามามุระเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของฮีโร่ในวัยเด็กด้วยแต่ผมคิดว่าสองคนนี้เนี่ยโอกาสน้อยมากๆครับต่อมาก็คือฮัตโตริเฮจิครับฮัตโตริเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้เรื่องการมีอยู่ขององค์กรชุดดำจากโคนันแถมยังเคยยื่นมือเข้ามาช่วยในตอนคดีเดือนเพ็ญอีกแต่ว่าทางโคนันเองตอนนี้ก็มีพรรคพวกที่มันเยอะกว่าเมื่อก่อนนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังต้องการให้ฮัตโตริช่วยหรือเปล่าแต่ถ้าโคนันขอเนี่ยยังไงเขาก็คงไปครับต่อมาก็คือท่านคิดของเรานั่นเองครับคิดเคยเข้ามามีเอี่ยวเล็กน้อยจากการปลอมตัวเป็นไฮบาระในคดีรถด่วนสีดำครับผมคิดว่าเคสของคิดเนี่ยมันเหมือนกับเคสของฮัตโตริเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าโคนันเนี่ยอยากให้พวกเขามาช่วยเหลือหรือเปล่าแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทักษะการปลอมตัวของคิดเนี่ยมันคงจะช่วยฝั่งโคนันได้เยอะเลยแหละครับอีกคนนึงเนี่ยเป็นความคาดหวังส่วนตัวแล้วกันครับก็คือลุงโมรินั่นเองลุงโมริเนี่ยเคยเกือบถูกเคียนติสอยร่วงไปแล้ว ตอนที่เขากำลังฟังแข่งม้าอยู่ถ้าไม่ได้โคนันกับเจ๊เบลมอสมาช่วยไว้ก็น่าจะแย่ครับแต่ถึงแบบนั้นเนี่ยลูกพี่ยินก็ยังสงสัยในตัวตนของโมริโคโกโร่อยู่เหมือนกันส่วนตัวก็คาดหวังให้ลุงโมริแกเข้าร่วมในศึกครั้งนี้ด้วยครับถ้าเขารู้ว่าโคนันหรือรันตกอยู่ในอันตรายเขาก็คงพยายามจะช่วยอย่างเต็มที่ครับ skill ยิงปืนของลุงโมริเนี่ยเก็บไว้มันก็เสียดายครับอยากให้เขาโชว์ของบ้างผมคิดว่าก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่แอบอยากให้เขาเข้าร่วมก็คือโซโนโกะครับทุกคนคงตกใจใช่ไหมครับว่าเอาโซโนโกะมาทำไมแต่โซโนโกะเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตกอยู่ในอันตรายเมื่อไหร่เขาก็จะสามารถอัญเชิญตัว bug ของเรื่องออกมาได้นะครับทุกคนอย่าลืมซึ่งผมก็คิดว่าถ้าหากเขาคนนั้นลงสนามรบด้วยเนี่ยคงจะสนุกไม่น้อยครับอันนี้แซวๆนะกลับเข้าเรื่องแล้วกันครับผมว่าก็ประมาณนี้นะทุกคนคิดว่ามีใครไหมครับก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันเผื่อตกหล่นใครไปถ้าลองเอาทั้งสองทีมมาเปรียบเทียบกันเนี่ยบอกตามตรงว่าฝั่งองค์กรชุดดำดูจะเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะครับทางด้านจำนวนคนหรือวัด skill กันแบบช็อตต่อช็อตเนี่ยฝั่งองค์กรถึงจะมีลำเป็นมันสมองแต่ฝั่งนี้เนี่ยก็มีสองพ่อลูกยูสกุชินิจินะครับหรือจะดวลปืนกัน skill ของกรกับเคียนติที่ยิง sniper ได้ไกลถึงหกร้อยหลาแต่คุณอากาอิคนเดียวเนี่ยยิงได้ หนึ่งพันสามร้อย หลานะครับคือเอาสองคนมามัดรวมกันยังไม่เท่าคุณอากาอิคนเดียวเลยครับนี่ยังไม่รวมที่ในองค์กรมีหนอนอย่างคีกับเบอร์เบิลอีกนะครับไหนจะมีเบลมอสที่แอบเชียร์ให้องค์กรตัวเองล่มสลายแต่มันก็มีสิ่งหนึ่งครับที่องค์กรชุดดำได้เปรียบก็คือความบ้าความโหดนี่แหละครับพวกเขาสามารถฆ่าตัวละครของฝั่งพระเอกได้แบบไม่ต้องลังเลครับซึ่งจุดนี้เนี่ยผมว่าน่ากลัวนะแล้วมันก็จะแตกต่างจากฝั่งตัวเอกอย่างชัดเจนครับถ้าคิดดูตาม match-up ทั้งสองฝั่งแล้วเอาทั้งสองทีมมาปะทะกันตรงๆก็ต้องบอกว่าองค์กรชุดดำดูจะเสียเปรียบอยู่หน่อยๆครับแต่ก็แน่นอนครับว่าศึกสุดท้ายเนี่ยมันก็คงจะไม่เป็นแบบ Avenger Endgame ที่ตะลุมบอลกันฝั่งซ้ายเป็นฝั่งพระเอกวิ่งเข้าซัดกับฝั่งตัวร้ายที่อยู่ทางฝั่งขวาแบบนั้นแล้วนะครับมันก็คงจะมีอะไรมากกว่านั้นอย่างแน่นอนแล้วนี่ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมเท่านั้นแล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับคิดว่าฝั่งไหนดูจะได้เปรียบมากกว่ากันหรืออยากเติมใครเข้าไปในทีมฝั่งไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ